มาสู้งค่ะพี่น้องเป็นทางไรราตักกันในวันที่เช้าสี่เหลืองทศหาปีคริสสองเฮงเ้าสามค่ะเ้าค่ะมาอุกันลองเจ้าพงนุ่เยอาก็เจ้าวุ้นอ่องย้าเดียวก็เปลี่ยนปีป่อมงมาทุ่เมาเฮสังเรอำม,มาอยู่มึ่อถึงไรค่ะปราจญ์เจอในอปีนอท้งไหนหนังหือ้อโคไลาและโคเขียว เดือุกันไหลเดือวบกันไหลเสียงกองเดีอําเดเดียภายแล้วก็เดืจามีตื้ดดังเสียดอุกันเสีไยได้พรอีดีรายการทันสางเยี่ก็ทัดของด้วยวันเมือนไเขาคัดเจอเสีลยลเอาเจ้าพงหนุ่มมาอยู่ไว้ดังทุงเมาเจ้าวุ้นอ่องซ้ำเท่ากว่าเท่ามา เมึงกึงเกซีเมึงสู่เมืองน้องยอากวานให้ป้อเป็นเจ้าเนะียปีน้องใจปีน้องเจ้าคือเมืองสันลอยเขาตื้นหยุ่งยำว่าป้อเป็นเจ้าพุ่งหนุน่มได้เฮาขาจางอุบกันไหลนาซิปังติโกจางกึดยึบกว่าเวไน่ป้อเป็นเจ้าวุ่นอ่องได้เสียงกองติณีเตียกยอนสังลา วุ้นอ่องนกว่าอยู่ด้านออกคงกว่าไรเมติน่าเฮือนจอมเปินเย่าก็ตกล็อกอันเปินกลางเหี้วเอาไว้ลีหลีจ้าจ้าให้ยิ่งอืวันบม่แน,นเปินก็สร้างมันเจ้าวุ้นออกสองปีนอ้องอันเท้าคาหูกันพองหนุ่มเย่าก็บวุ้นออกพองหนุ่มก็เป็นปีนน้นได้อยู่ปอดของเปิ้นอ่ำปันมาก่องปอดจัน ลองแางมันเหมือนเหมืงรายการต่อไต่ใครนี้พี่น้อ,อ,นนองเขาครับปัดจันไดมีรองก้นแหวนศูนย์ในศูนยเป็นก้นหา้าจอมหนังกูก็หันเอาไพ่เสียระยายงไพ่จุดกันเจนไอก็มีรองอันผังรีผ้ารองอันหอหริอก้นมึงเจไอโอมีร่างนำ้ำเพราะว่าเป็นเจ้าพงหนุ่มมาอยู่หิมพานตดปฏิจัยปอดจนัน เฮ้าเดีย๋ยลยติดกันเฮ้าเดีย๋ยลยยื้อกันเฮายัางจังพบกันเที่ยงรู้กว่าปีนอกอะไรวิกาเจ้าโจ,จมึงเจ้าซื้อเทียนขุณเสียงคือใดเตีหันว่าเจ้าพวกหนุ่มได้เป็นหลกชใจก่อปีก่ออะไรวาก่อนนั้นโรได้อีกว่าอยู่ไกลนึงเออดังทุ่งเมา ปีนอละหลายวนหลีหลี่ในซ้ำอีกว่าไกลไหกวนอันใจดอสาม,มาน้าดังหไห้ในสมัสอยู่ปัจจานปัจจานใน,นมันมีอาชีเอะไรหล่อนเขาจังเตียงหรือสิคโคไยก่สอสมรีมีไห้กอบไหนเจ้าเสียงว่าเหยาก่อจะวุ้นอ่อนเขาจะได้กอดข้อสิแลกว่าจงกันหลายตีหลายดางจื้อได้ ปีนอ่อนลังไส้ตีแรกฉันว่าเจ้าวุ้นอ่องนั้นปิ่กุนอายุสาติดกเด็กเลยขี้ง่ายหลอกง่ายเลี้ยงง่ายใจกินง่ายสร้างดา่างหูปวุ้นหองกลุม่มมดดิบปันที่ทิศการนั่น,นคุยเออจะได้มันกหันมันเป็นยัอันเป็นก็ปีมันหังเจ้าพ่อหนุ่มมันเจ้าลาลีอยู่ ก็เหลอาอเวุ่นทัสรางพิถุเงาลายไตโดได้เจอองได้เพราะป็นจะวุ่นอ่อนั้่หรือไรตึกงเอหรยยือไรเยอะหรือไรมังเออย่อนนเังแยมีโคนอะไรล่ะใา่ว่าอิในก,ก,ก,กรณีเปลี่ยนมาไลแห้งดีกูมน,น,กนยยยม่เด้อลยไลแห้งดีกเยืโยซะเหมือนนังแมวันไทยเอออันนด้ก็เปิดหนึ่งปีดนอ,นอไไตยานกไก ได้อำจารย์ว่าอุปวันทีไ้ย้อนดูว่าก่ออันหูอมีอะไรก่ออันอําหูซ้าอากาศเสล่สังจําติดตอมขอผมออกมาเังนั้นอ่านเท่าขาดเฮเธอได้เอาลองสองพี่น้องมาอุปในรายการอำเภอวช่างเหลวย้อนว่าก่อปีมีดังหูหมอป่องใส่นื้อชื่อจากหวานมือ ปัญหาไตโดดไตเปรศาสนาในอย่ามันมีเนี่ยเจ้าพงหนุ่มยำละกุยกะก้อนนอกนั่นเจ้าวุ่นออกตื่นลัว่าหนูดได้เตียนเออหนูดได้ยื่อหนูดได้มังเออปีดอาเท่าไหรก่อนไหนเลยเมื่อนั่งกุมนิดเขาหา้าเมื่อนั่งก้นเท่าก้นเกี๊ยบให้หมังโก้ห้าอันใครใจ้โตซาตังา้งให้โดของเสียวพิน,น,นิจใดเขาจะไดใเจกินเจ้าวุ่นออก เขาก็รันว่าเป็นลูกเจ้าบ้านผ้าเออตตสตึกโคลาต่ห้งองเอาเปิดแต่ไปผูกเขียนสิได้ห้านั่นมันเขาล็อกตรงเหี้ยววันวางไว้ดีในเยาววันมือมได้มาเลยหัดไปเส่นเออนี่ก็เปิดหนึ่งปีมาต่อไหนแค่นี้พี่ดอฮอกค่ะเว้กัเสียนใบมือไทลรัว่าลไต่เขาได้หนังหือเสียงกองนี่มเด็ยเต็มในยื้อการลีปันตื้อตางเจ้าพงุ เขียการด้วยมาอยู่ดังเมืองกึ่งห้าเกซีห้าเมืองหนองด้วยสีขวางเสียวพิดจินใจแหลโคลเขียวดังก่อจางมีลองทบจางมีลองอปลูกกันไรในด้านการซึกของหฮาขาสองปีนอกออะไรมัดดูเบ็ดด้วยกูวันได้อยู่เดียวห้าขาด้วยเด้ยอ่าไปหันว่ามัดดูปลูกกันไรปีนอน้อเท่าไหร่ คเขียวเขาก็หลาดว่าย่อนคูาลายมาการเยื้อย่อนคลายมาซอดหมากเออถามมาหลวงมันจจตั้งพิษคูาลายหา้าเสียนไปม,มึงหลาดว่ามันนําใจดังพิษหลุดดังพิษโคเขียวหา้าเสียนไม้มึงกอดขาลาดว่ามันน้าใจเด็กเก่าเวกาเขาตงล็อกปืนยอ่อันรมึงเขียวเฮาหลกอกกัน หันดังหมูเจนําคำยาก็อนําตุกยอกมีสีโป้จะได้เมื่ออาสีแร้แอ๋พีๆก็รีเฉีนยนอะไรก็รีมีลองท่องเที่ยงยาวก่อติ๊กโตยกันโคเขียว,ลวหลั่สีวันาทีซ่อนน่าินส่อนเลยอ่อนดังตึกกระดังเฉียนอะไรแอพผีๆเขาจ้องจอยสิ่งนั้นยาก่อึสิ่งไหนเออมือนั่นปีดองอะไรลองที่มันเพียนิีไตไต ไตหลอยู่เนี่ยมันก่อใจอยู่โคเขียวรัดก็ไยโคลายอุกอเป็นเหมือนกันก่อนห้น่เมื่อวานาน,น,นาดินซ่อนนาดีซ่อนเลยถึงมาปวดจจันท์เมึงถึงลายขาทุ่งยิงเมืองล่าโคเขียวดีวดใเจอลวดใจกล้าก,กว่ามาเหมือนอาจูย,ยะเปีย que, ร์เล่พาห้ากูจามเข็งด่าดาติดด่าเดียนซีในเมื่อนหนังล้างจานเนี่ยเขาก็ซ้ำอยู่มาเขาก็ซ้ำมีโตซ้ำมาหน้าเหมือนกัน ย้อนหังกินข้าวหนังกันเป็นก้นหนังกันปีดอข่าวดีคู่หันซึ่งนะอันว่าเาหาหพือ่อนว่าข่าวหาแน่นไลยดีค่ะก็ไนในเสียในเมืองสั่งแล้วเจ้าวุ่นอ่องยเย่าก็เจ้าพงหนุ่มมาบอกว่าสางเจ้าพงหนุ่มเข้าข่ายอยู่เด้โคเขียวจังเงื้อเงยเมืองกึงจังถอยเออทั้งเมืองเมืองล่างจังถอยดีไร้ค่ะ สาจะว่าอาสีเมื่อจอนยืดถึงเกซีบานไทยนั้นตั้งพิษอยู่ดีสุดใจปรจาอญ์ปีเราเขาสองวันนั้นห้าอ่านเสียงไม่มึงลาได้สองมันเดยบปีนกว่าอะไรสองมันเดบดจมันตื้นเตะอ่ำเตี้ยตื้นเดียมในยืดกันโคเขียวกอปอเมื่ออยู่เมืองสูเมืองสองนองเต้า ปอกมืออยู่เกซีตีอลไรก็ไรตีอันอยู่เกา่กาเก่าปพามีเร่งนั้นเนี่ยใหสังเวยเข้าดีอยูอกันวันไม่ได้คู่เขียวกวจย็จู้ห้งเจอไหนเอาไว้อาซีของเสียวนิึนนไดไใ้ก็ตองน,นั้นมาก้องซู้มมากองเข้าตึกกันก็สุ่มตาเข้าห,าหุ่มกันยิ่งมาเออเจาไ้ไหนไน้ ถูกดีเลยหาลายมันสิเสียนไปมึงก็อยู่ยอย่างว่าว่าได้เป็นโคไลฮะโคเขียวเนี่ยเขาเตีว,วนว่ารายการนันไหนอย่าปีเขีดอย่าปีเหมือนกนสอนเงึกลุยน้ำควางไพลาว่าอย่าสอนจรารกิวายน้ําเขาจะเดีหู่นสีหา เลียดสีเขาบอกใจสีเขานาซิปปังดึงเกเลยเงาลายพอดีเวกาเข้าคาดีเดียนี่คุณมึงสีเหลีก่อนนั่นแมีลองพิธิสามมีนองไรมึงหลายคนก็ท่าสังส่งด้วยนะอ่าจใว่าสอนจอเคไวนะ้น้ำอ่าจะว่าสอนเงืกลุยน้ำแก่แก่อยู่ยาวเวกาตื้อได้ดิกันไรนั่นซ้ำไปหันนุไปมีนะ่ะกูวันนะ่ะอุกเจ้าสู้เจ้าสู้ก็มังแทงได้ดิ อ่เจ no ้าพงหารเจ้าพงหารก็ต่าที่ไเตียนเจ้าพงหารก็รีเจ้าสู้ก็อย่าอากาศไติที่ตี้เียนกันจุ่มเลือสิมว่าเข้าหนังกันแด้ไม่อเชียงแก่ดอกก้นในฮือนไ่าที่ไดาเตียนดอกก้นคือเหลวกันใช่ไหมมันอัำพอมีน้ำตอนนีสังกัดรายการนด้หันว่าไปนี่นะเจ้าพงหารเท่าขามีโดซกาก็ลี 當海過呀畢業你聽你喊借啊進一你請到阿周呀你對面照數過那種人不會過過那面偏方向按好卡เอามา接กัน請นั้น搞借麼麼借ก็混便嘛搞嘛他混是呢偏林ไป住麼不เฮา組在羅剎馬那當海是咧點乎กัน肥呆ก็便好 เปืนมาตายเตี้ยนอยู่ี่ลองที่เปืนได้เอาติ้งดังไม่เสียคุดเฮคุดคำผ่านหินป่าไมา่ถึงคืออะไรดีมีกาขันเปิ้นก็เอากว่ามริดยามเหมือนไตเฮาวขาตึ๊กเลยยืนกันจุดนั้นเอาไว้ปีนอน่อนอะไรไล่โคเขียวเฮ็ดวันมาได้ข้องเอาเปิ้นเสียมาตึ๊กย่ากันปีนอน่อนอะไร อปอบีจริงนล้นโคเขียวก็อ่าจ้างเอาวันอ่าจ้างเอาเมืองเย่ยโคไลก็ก็เหลียวห้งกว่เด,ด้ปีดูเซติกมันเอาขึ้นจิตได้ปัดพื้นจริงเมืองเนี่ยมันมเป็นเ่นและมันหลบมีลองห่อหผมในจืจนนดจังการงานเว่เด้ปีผูกเข็มปอ่ามีดองผ่อหงหมในจืดจัง มันตึงเปลียนเข้ากว่าในจุ่มหลือจุ่มหนึ่งสเดซอยูไพ่แบบีในได้มันเป็นลอกเลียนการเมืองเลยการสิการสกับปันปืนวันหลังเนี่ยเขาเข่าห้อยไอซุนวูเยอะก็สามกุเปืนก็เรียนหลังจากนั้นปีน้องปั้นได้กันหลายอันมาทำใจตื่อยู่ในเมืองใทเขาข่าอันเขาขายยามกันตายติดกันก้นลูกวันทำซุ่มเพียรดีอยู่วันเมื่อไหรลอกเลียนมันคข้า วันให้หมางเจ้าหมางก็ดีหูวกวยกัหูยล้วก็เห็ดจอมล็อกปืนนั่นย้อนว่าจังของเสียวที่ได้เขาเลือดเขาใส่้าอ่านไอ้ก่อปืนหนึ่งเหมือนกันปีน้องหูปันแหงหลายไอ้อยู่ที่ไร่การแด้หันว่าลีเล็กไล่กันเอาเจ้าวุ่นอ่องกว่าอยู่ปอดห้องเอาเจ้าพงหนุ่มมาอยู่กวาดจาง อ่หึงอำน,นั้นยุงย้ำว่าโคาาไล่ดนโคเขียวเตีเป็นอินเทียงเหลวเสดพร้อมกันไปเมื่อเจ้าพ่วงหนุ่มไปมาอยู่ในแต่โคเขียวได้ถอนขึ้นเมืองถึงลายขาดปางหลงจะได้เข้าไปหันเสียนตั้งกันปีรอหันหอยู่ค่ะหนึ่งกว่ายื้อหนึ่ง ปอบอาเลยมีมาโตซาตังให้มา,ายูคู่ไรคู่ไรก็ให้ก่ายู่คู่เขียวคู่เขียวก็หห้เหมือนุ่งโตซา,ากันเส็ยมังกันก็อนั้นตีละลาที่มันอุบกันเลยเออทีแรนที่ทัศน์ปีดอ,อุบันแยกอะไรกิรายการเนี่ยหันว่าป้อเจ้าพงหนุมห่มม้าเย้าอุบกันด้วยขวนด้วย พอเขามือกีซีเมืองสูเดนไอสูเดปันกติชาจจิงคือว่าสิงกองดิมเตียสิงมากดิมหลังว่าสูดิมมังเขาอันได้นปีน้อทั้งหลายลงลหลมือกันก็ดีเฮาสังขารกนเมองเลยหัวหันก็อยากมันถูกดีเป็นกว่าจึ่งนั้นเลยอยู่ดีไรกยการได้หันเสียนตามออกอันไหนปีเหลียวปี่น้าเขาก็เลย ข่าอเอาเจ like ้าพงุมาอยู่จานอหลี่งเพราะว่าเอาเจ้าวุ้นอ่อกอยู่้อดหองเนี่ยเข้ากอจจานกันไรเจ้าวุ้นออกอยู่อดหองมันมันเจ้าแก่เขียนไต้าทิ้งอะไรเดียนนั้มันไม่ะกว่าตัวแรกตัวเขียนอะอีเขาตัวขาห้ากู้กังฮะตัวมันอะเฮาบรรจาะกับตัวปหองตัวปอดจานเนมันเดีเจอเ่ยห้ามบีดอ่องกันหรอกผิว่อ่ะ เออดีนะเด้ยยี่งรายการหันว่าเสียนด้างอันเข้าค่าดีกันไรผู้ใหญ่ก็หลวงวันให้ปฏิมาสูงสุดใจอันว่าน,นั้นเจียนจ้าเลยว้นด้วยหมือนหนังเสียนไปว่าเข้าคาได้ยื้อการมันมีผลอะไพอนีอาสีก็ไมได้พอนีโคเขียวก็ไมได้พอนี้ไก่เถินไก่ฮือนโตกันได้เพราะมันอนุ่นมือหลายภาษาสีก็ เอาเฮ็ดพักกับเราการนั่นกุยวนโหลวงาจารา์เขาหูก็หลวงราชของก็ดีหูอยู่กุยกะอําย้อมหาลายมาเสียเกลดกันยี่เนดั้งพิษารชไว้เมือดีวกว่ากุยกะอันไลกการฮันได้เอาเจ้าพงุ่มเข้าคามาอยู่เมื่อถึงไยคาแก้ปันกำลังเสียหาไลกันเตดิโยเนี่ยแค่ฮันเช่ั้นปีน้าหูปัญญาทั้งหลายเนอสีห้า อาซีเขาก็ย่อมพักว่าเขาสอดมาผ้ากลางมาผ้าปีนอันเท่าไรอะไรนนโคเขียวก็ยิ่มยำซึ่งนันแสดงว่าตื้นเป็นนำมือโคไลย,ย้อนเขามายื้อเขาเลยเขาสั่งโฮลกควนเมืองเจ้ายเอ,อ๋ยก็ปึ่งหนึง่งกุยก่อยู่ในรายการเนี่ยฮหนว่าปอยอะไรพี่ปอกขึ้นเกซีมึองสู เจได้สิงกองมันมเตียบเกควคนเมืองเข้าขากอมไหลไปอําไล่กวาดอําไล่ายยาพัอนอันไหลยันขึ้นอลีดอตับซึกสองจุม้มสินการลีดออพอมีคนเมืองแหลสังขารเมื่วันในเมืองเข้าปานปีนอา่านอะไรอีดีเสียนายเลยจ้าเมื่อยายเดหันว่ามันอยู่ที่การลีเสเลอุปกัน เจอลายกล่องสิเรเกดิตก,กันในมันคู้เดียวเฮาเลยเจอการสิลายติดไลหมึกไลให้มนหนังเขียหา้ากุรียหา้หารัสเซียห้ในเมืองเขาคาในภายคู่เขียวก็จุงริดเขาไม่ใจดิ๊ดดิ๊นก็ใจให้เขาปอเขียุการณปันอ่านบุญใครเปลี่ยนกันนะเปลนใครเปลี่ยนสังใครสัง เชี่งยื้อเนี่ยหมากองยื้สามวันเจ็ดวันทีได้ถูกเป็นเขากะยือเนี่ยเปลื่นปอดตัวเปล่นบอ,เ,นบอเอาสลางมันเสดผูเ้เยาว่์ตีขามในกะยือเนี่ยแต่ช่คเขาขามมังกันปุ้ยอันจะว่าหมากลองเนี่ยต่างมาหลายกาก็เลยยื้ได้เสียงออกจากคู้ขิวเกียดขีให้กังเลเอาขึ้นจิตได้เนี่ยเปล่นตื้นว่นนึงปีนอนละไรอเมริกันดีใจผู้ร้ายห้า เผาหั่นลาดหลว่ามันดีจอ่อยเย่ากมันจ่อยเย้าห้าด่าเอาขึ้นมึงโค,โคเขียวตึ๊กมันเกียร์ขีดกลางวันมึงลลบเขียนเรื่องไอหมองเขาออกปาถามด้วยูจุงปองจู้เขาส่งนี้โตะต่างละละกองกลางสด็ปันเพิ่มปันไนะปยีไ่ได้ด่จ้อยว่าเขาหนังนเงีมยมเันตายได้เป็นต๊กมือปันนะ่น หลูกองจ่าก็หลู่เฮียงไพ่หลู่หมกักหลวงปากเศร้าเขาเลยก่ยื้อปันกาเห็นเหมือนทางด้นปางจิกกุกลา้าพอนมาหลอยคนสิบชิ้นนอํนถาถึงได้ร้อยติ่ทุกวันจริงเออได้เขาวุ่นด้วยไตต่อไต,อต,อตยื้การเปิ่นจุ่มเปิ่นจ่อยหมกักกองในกาใครกว่าเอามาละให้ตาบอ,อกคงปางชร้างได้หลู่มีกาโตไปลาย ใจอยู่เป็นปันไลเอรกุยหน่ะเฮาสมรู้อวันต้ายนั่นกว่ายืมมันได้เลเ,เป็นคือดีจ้ยเปิ่นหืดเพ่องเปิ่นหืดเปัน,อปนรอบนั้นตีในกุยเนีเ่ยเฮาบ่ถือคู้เย้าว่าโคเขียวว่าโคลาอันมีลูกหลานปู่นายเจ้าคือในเมืองใดน้นักกันโคเขียว,วพี่น้องออกคงเขามาให้ เสียดาสายด้างไปปันเมือน,อนด้างมึงถึงห้าไล่ขายายากว่าทุ่งยืนเมืองลังคุณปอนสเน้นได้เฮ้ยอย่ามจะามันดีเย็นรู้เฮ้ยอย่าหนึ่งสุกเหมือนเผาคาชนฐานไพเสียฮะมันลุกมากลา,างคุณภายแล้วก็มีกองมึนค่ะลองเตีม,มันได้อ่ำรัวเอาก้อที่สามที่สี่มาเสียงก็ไปลองเข้าห้าปีนอ โคเขียวไี่องหยาบใจเรื่องนื้โคเขียวไม่เปิงป้ใจเรื่งองนื้โคเขียวใครเกลิดยงอะไรนี่ก็หาไลน่นัการนี้เขาขอาวห้องเอาเปืนมาจ่อาห้องเอาเปืนมาติดเอ,อ,อาห้องเอิปืนมายืึดปืนมาแยกปืนหรืนหนออะไอันนั้นอันไหนแยกก่อนเมื่อเมื่อหนาห้องเปิือแกกมันได้เมื่อนั้นปานเจ้าซื้อเทียนห้องมากุ่มนิดปอกนั่นเขาอะไรจุดยอะไ้ยึดกันก็อันนั้นก็มีเลยปอกปอกปืนมาเหมือนกันแต่ในว่าห้องมาปอกคำสองปีดอปันี้ยทต่างไหน ป้อปีนนั้นอจ๋จเจ้าวันให้ดังตีอยู่กัดอยู่เย็นเปียนกว่าลองลอดเพริเกแลกขึ้นอย่างมาสูงเปลียนผู้น้ำอ่อนเอาขึ้นจริงได้หนึ่งเคียนเหมือนมุปภัยเหมือนเอาข้าส่วนเอามันลูกกระ้าด้วยไตเด้ได้เออได้ได้้าหันถึงสุดโดเสียนไปลอยจจเมื่อยายได้หันว่ามันปอปอะไรม,มีมาพยาสนาญหาลองสุไตเด้อไตห้าเนี่ยก็หล้เลยเกดีไต้เด้อได้ ดูฮาไลมันแเกีดีไหเอาก็อันเลียบอุบไลละดไลมาอยู่มีอะ่นะ้ตรงหนึ่งกว่าปอดจอะไรเหมือนเจ้าพงหนุ่มอ่ำดีให้ปีนออุปภัณทั้งหลายเอออันไหนด้รายการหยิ่ยาว่าโคเขียวดีเผียวโควไรอ่ำดูสีก็กกมันมเปนลี่ยนไรโคไลดีเขียวโคเขียวก็กมันมเปนลี่ยนไร มีลองข้อมหมเูเนยหาไล่อุบก,กันกุ้ยตีจังเอาขึ้นเมืองไรก็กอ่อนถึงเสียอว่ากันอะไรเดีเป็นปลายบนหัวเสียนปลายดอยจังไม่ใหญ่โงดับปีนอขาอย่าลืมแช์อย่าก็จ่อยบึงเพียบันรายการอะไรมอสุม